นี่เขาปลาน้ำจืดเยอะฮะ หาปลาค้าวไม่ค่อยมีมาขายเหรอฮะ
หมดแล้วจ้าวันนี้มี3ตัวแต่
อ๋อมี3ตัวหมดแล้ว
ตัวไม่ใหญ่
ปลาค้าวนี่จากแม่น้ำน่านนี่
น้ำตลอดเลยจ้า
อ๋อ
นี่
อ๋อก็จะ
นี่ก็แม่น้ำเนี่ย
ใช่ปลาดุก <laughs> หาปลาค้าว
ปลาค้าวซอยนู้นนะเช้า
อ๋อซอยนู้น
หลายตัว
หมดแล้วเดินมาเขาบอกหมดแล้ว สวัสดียามเช้าครับเพื่อนๆครับ ช่องโดโด้พาเที่ยวลุยครัวพาทัวร์กินเที่ยวฮะ ผมกำลังขับ รถข้ามสะพาน ข้ามแม่น้ำน่าน ที่อำเภอบางมูลนาคนะครับ จะพาเพื่อนๆไป เดินตลาดเช้า ของคนพิจิตร ที่บางมูลนาคนี่ครับ ตามไปชมกันเลยครับ
อีก 200 เมตร เลี้ยวขวาเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลข 1118
ครับผมมาแต่เช้าตอนนี้6 โมงเช้าฮะเขากำลังเปิดร้าน ขายปลาท่องโกน้ำเต้าหู้เดี๋ยวเดินกลับมาเดี๋ยวค่อยมาอุดหนุนผมจอดรถไว้ตรงนู้น นี่ก็เป็นหัวถนน ของตลาดเช้านะครับตลาดเช้า อำเภอบางมูลนาคครับ เดินไปดูต่อไปเรื่อยๆขายน้ำเต้าหู้ด้วยลอตเตอรี่ด้วยเหรอฮะเนี่ย
อันนั้นของเขาเนี่ยของผม
อ๋อช่วยกัน โอเคครับ เดี๋ยวขอเดินไปดูตรงนู้นก่อนเดี๋ยวค่อยเดินกลับมาครับ นี่ครับพืชผักขายอยู่ปากซอยเลยครับ ร้านนี้ข้าวเหนียวหมูเว้ยเฮ้ย <laughs> นี่ฮะ ข้าวเหนียวน่าทานมากอยู่ในตู้ มาดูครับชาวบางมูลนาคเขาทานอะไรกันนี่เป็นข้าวแกง นี่ครับมาดูกันเนาะปลา อะไรครับนี่
ปลาสวายค่ะ
อ๋อแกงเขาเรียกแกง
แกงแบบแกงฉีกแกงน้ำมันธรรมดา
อ๋อแกงปลาสวายครับ แล้วก็นี่น้ำพริกมีผักมีอะไรนี่ทานน้ำพริกกันแต่เช้าเลย ต้มแกงมีครบครับ ข้างๆกันนี้ก็ปลาทอด ทอดกันสดๆเลยเนี่ย <laughs> ทอดกันสดๆคนที่นี่ส่วนใหญ่ก็ใช้มอเตอร์ไซค์ฮะ นี่ครับ มาดูต่อครับ วันนี้ขนมครก ขนมครกแบบโบราณ ไปครับ น่าจะเป็นในซอยนี้ที่เป็นซอยตลาดเช้า นี่ครับตลาดเช้าตลาดเช้า อ๋อนี่ขนมสารพัดอย่าง มีเต้าส่วนฮะ ไก่ทอดยามเช้าฮะ นี่ใช่ไก่ทอดหาดใหญ่ไหม ไม่ไก่ทอดพิจิตร <laughs> ไก่ทอดบางมูลนาค นี่ครับ ฝั่งนู้นเต้าหู้ทอด หรืออะไรตือคาโค เดินที่นี่ต้องระวังมอเตอร์ไซค์หน่อยครับ นี่ อ๋อน้ำเต้าหู้ เนี่ยฮะทอดสด อ๋อและนี้อะไรฮะ
แป้งครับ
อ๋อแป้งที่จะทอดนี่เขาเรียกอะไรนะ ภาษาจีนเรียกอะไรนะ
คือชาโค
ตือคาโคเนี่ยฮะ ตือคาโค อ๋อขายตือคาโคโดยเฉพาะกับเต้าหู้
ครับ
ไปครับดูกันไปครับ อย่างที่บอกฮะที่นี่ใจตลาดด้วยมอเตอร์ไซค์กันฮะมอเตอร์ไซค์เยอะมาก นี่คนละจุดกับคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมมาตลาด ตอนเย็นนะ วันนี้เป็นตลาดตอนเช้าคนละซอยกันฮะ เขาแยกตอนเย็นตอนเช้าจะ ไม่เหมือนกันจะคนละซอยกัน นี่ร้านข้าวแกง น้ำพริก ต่างๆเหมือนกับทำน่าจะทำแบบ สดใหม่เลยนะฮะเนี่ย ขายขนมจีนอ๋อน้ำยา น้ำยาข้นดีเลยฮะ
น้ำยาปลาช่อนครับ
ปลาช่อนนะฮะ แล้วนี่ก็เป็นน้ำพริก
น้ำพริกเผาน้ำพริกตาแดง
น้ำพริกเผาน้ำพริกตาแดง
พริกเผาผัดไม่ผัด
แบบผัดไม่ผัดอันนี้แบบไม่ผัดนะใช่ไหมฮะ
อันนี้ตาแดงครับ
อันนี้ตาแดง
อันนี้ไม่ผัดอันนี้ผัด
อ๋อน้ำพริกเผาแบบผัดกับไม่ผัด แล้วขนมจีนน้ำพริกน้ำยาเขียวหวานมีหมด มาดูของสดตอนเช้าบ้าง
ร้านไปหลอกนะ
<laughs> นี่เป็นนกเหรอฮะเนี่ย
อันนั้นนกอันนั้นหนูค่ะ
นกกระล่ม ถอนขนมาเรียบร้อย และนี่หนูก็ย่างมาแล้ว
ย่างอันนั้นหนูสด
อ๋อนี่หนูสด
อันนั้นแมงวันค่ะ
<laughs> แมงวันไม่ได้ขายแมงวันไม่ได้ขาย
แม่บอกนะแมงวันแถมฟรี
<laughs> นี่แหละแปลว่าไม่มียาฆ่าแมลง ถ้ามียาฆ่าแมลงก็จะ หนูนาเนาะหนูนา หนูนา
แมงวันแถมนะคะ
<laughs> จะเอาจริงๆอะแม่ค้าจับให้เขาไหมล่ะ
ได้ค่ะ
<laughs> จับใส่ถุงให้ไม่ได้อีก <laughs> ไปเดินดูต่อ นี่ครับ อ๋อทอดมันที่นี่เสียบเป็นไม้เลย
เป็นชิ้นค่ะ
เป็นชิ้น ป่าหมายถึงว่าตอนทอดอาเสด็จมัน เขาเรียกทอดมันหรือเรียก มีเรียกไม่เรียกทอดมันมีไหม ปลาเห็ดอะไรอย่างนี้เรียกด้วยไหม เรียกเหมือนกัน เพราะว่าแถวบ้านผมสุพรรณเขาเรียกปลาเห็ด
แล้วแต่พื้นที่
แต่ที่นี้ก็เรียกทอดมัน
ที่นี่ก็เรียกปลาเห็ดเหมือนกัน
ปลาเห็ดเหมือนกัน จากปลาอะไรฮะเนี่ย
อันนี้เป็นปลาฉลาดกับปลายี่สก
ปลาฉลาดกับปลายี่สก ทอดมันแต่ละแห่งก็ไม่เหมือนกันนะไปทางใต้อะไรเขาทำจากปลาทะเล
ค่ะ
นี่ครับ
ปลาน้ำจืด
นี่เขาปลาน้ำจืดเยอะฮะ หาปลาค้าวไม่ค่อยมีมาขายเหรอฮะ
หมดแล้วจ้าวันนี้มี3ตัว
อ๋อมี3ตัวหมดแล้ว
แต่ตัวไม่ใหญ่
ปลาค้าวนี่จากแม่น้ำน่านนี่
ตลอดเลยจ้า
อ๋อก็จะ
นี่ก็แม่น้ำเนี่ย
ใช่ฮะ
กดหม้อ
นี่ปลากด ปลาค้าวนี่ใครเจอปุ๊บก็หมดเนาะ ขายดี มองหาไม่เห็นเลย แต่ก็มีมาทุกวันใช่ไหมฮะ
ไม่แน่เลยค่ะ
แล้วแต่เขาจับเนาะ
จ้าจ้า
อันนี้มันเป็นปลาจับไม่ใช่ปลาเลี้ยง กำลังทำปลาช่อน ขอบคุณครับ ส่วนลึกเข้ามาก็เป็น ด้านในมีพืชผักผลไม้เยอะแล้วครับวันนี้ปลาท่องโกทอดกันแบบ โอ้น้ำเต้าหู้หมดแล้วขายดี
ยังมีอยู่จ้า
เรายังมีใช่ไหมฮะ เดี๋ยว อ๋อยังมีอยู่แค่นี้เดี๋ยวอย่าเพิ่งเดี๋ยวให้ผมเดินออกมาก่อน <laughs> เดี๋ยวเดินออกมาเดี๋ยวขี้เกียจหิ้ว <laughs> เดี๋ยวไม่ร้อน บรรยากาศตลาดบ้านๆครับ เมื่อกี้แว่วๆเขาเรียก พี่โด ไม่กล้าทัก <laughs> คงเป็นคนเคยดูช่องผมอะเนาะ ในที่มาดูตลาดตรงนี้ด้วยเนี่ย ผม มาตามหาร้านตือฮวนด้วยนะฮะเพื่อนๆเขาบอกว่าที่อำเภอบางมูลนาคตลาดบางมูลนาคเนี่ย มีตือฮวน ขายตือฮวนเก่าแก่ ขายมากว่า80 ปี แต่เมื่อกี้ ลองถามคร่าวๆเขาบอกว่าจะอยู่ในตลาดเนี่ยแต่ว่า เปิดบ่าย ก็เลยลองเดินเข้ามาดูในตลาดเนี่ยนะฮะ ว่าร้านอยู่ตรงไหนแล้วเดี๋ยว มื้อกลางวันชวนครูตั๊กมาทานดีกว่า เอ๊ะร้านตือฮวนอยู่ตรงไหนฮะ
ร้านอะไรนะคะ
ร้านขายตือฮวนเขาบอกตือฮวนเก่าแก่อยู่ตรงตลาด
หนูไม่รู้ค่ะลองถามร้านเนี้ยทองค่ะร้านนี้เขาอยู่กัน
อยู่มานานแล้วขอบคุณครับ ให้มาถามร้านนี้ ก็เป็นตัวตลาดสดเลยครับเพื่อนๆครับ แล้วพี่ร้านตือฮวนอยู่ตรงไหนครับ
อ๋อร้านตือฮวนอยู่เขาจะมาเปิดตอนบ่ายโมงอะค่ะ
บ่ายโมงแล้วอยู่ตรงไหนฮะ ตรงไปนี่
ตรงไปแล้วก็จะเลี้ยว ซ้ายไปแล้วก็อยู่ซ้ายมือค่ะร้าน
อ๋อ
ตอนนี้จะเป็นร้านเปล่าๆอยู่
เป็นร้านเป็นแผงในตลาด
ใช่ค่ะ
อ๋อไม่ได้เป็นร้านเป็นห้องอะไรอย่างนี้
ไม่ได้เป็นห้อง
นี่เจ้าเก่าแก่แล้วใช่ไหมฮะ
ตือฮวนใช่ไหมคะใช่ค่ะ
ฮะ อ๋อครับ
แล้วก็มีไอติมสปอยก็ยังไม่มาเหมือนกัน
อ๋อ
ใช่
ต้องบ่ายเนาะ
แต่ไอติมก็ประมาณ8 โมงกว่าๆ
อ๋อครับ
แต่ตือฮวนน่ะจะเป็นบ่ายโมง
ครับขอบคุณครับ เพื่อนๆเป็นย่านเก่า อันนี้เป็นย่านเก่าตลาดเก่าแล้วครับ ตลาดสด นี่ครับ เขาบอกริมน้ำนะเนี่ยริมน้ำ ริมน้ำก็คือเนี่ยฮะเนี่ยแม่น้ำอยู่ตรงนี้ มาเดินที่นี่ต้องระวังมอเตอร์ไซค์เอาเอง วิถีฮะวิถีของแต่ละแห่งแต่ละพื้นที่ นี่เขาขายพริกแกง
ปลา180
ร้านตือฮวนอยู่ตรงนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวเที่ยงอยู่นะถึงจะมานะครับ ตอนนี้ร้านยังปิดย่านเก่าก็เนี่ยครับเป็นบ้านไม้ริมน้ำ คุณยายก็ขายผักอยู่ <laughs> นี่ครับตรงนี้เป็นเรือนไม้นะที่พิงอยู่ริมแม่น้ำ นี่ เพื่อนๆมาดูให้เห็นย่านเก่า เข้าซอยนี้เดี๋ยวไปออกซอยหน้า เดินเข้ามาในตลาดสดสักหน่อยนะครับ ปลา กบ ปลาดุก <laughs> หาปลาค้าว
ปลาค้าวซอยนู้นนะเมื่อเช้ามีตั้งหลายตัว
อ๋อซอยนี้ หมดแล้วเดินมาเขาบอกหมดแล้ว
มีตั้งหลายตัว
ฮะ ฮะ แต่มีทุกวันใช่ไหมฮะต้องเดินหา
ไม่มีอ่ะไม่ค่อยมี
อ๋อแล้วแต่เขาหามาเนาะ
ได้จ้ะ แล้วแต่เขาหา
กบตอนนี้เยอะ <laughs> ตอนนี้เยอะตอนนี้เยอะ ขนมนี้เขาเรียกขนมไข่ป่ะฮะ ขนมไข่นี่ทำใหม่ๆเลยเนี่ย <laughs> ร้อนเนี่ย <laughs> ดูสิเจ้านี้มีไหม อันนี้ น่าจะสวายป่ะฮะ สวาย หาปลาค้าวไม่มี หายากนะ <laughs> เดินย้อนมา เมื่อตอนต้นคลิปฮะที่เขา <laughs> เข็นรถมา <laughs> ตอนนี้เขาขายเรียบร้อยละ น้ำเต้าหู้ปลาตั้งโกเจ้านี้ครับทอดกันใหม่ๆ
ใกล้แล้วครับผมแล้ว
เอ๊ะไส้กรอกนี่ทำอะไรฮะไส้กรอกนี่
ปลาโกะครับ
มันปลาตั้งโขเนี่ย
อ๋อปลาตั้งโกพันไส้กรอกอ๋อ
ใช่ค่ะ
โอ้แป้งมาแป้งมา <laughs>
ไม่ไหวอยู่ไกลเกินครับถ้าเกิดไม่นั่นเลย
ขายยังไงฮะปลาตั้งโกนี่
ตัวละ2 บาทค่ะ
ตัวละ2 บาทน้ำเต้าหู้มีพร้อม
ละ5 บาทค่ะ
แล้วก็ไส้กรอก
ไส้กรอกอันละ10 บาทจ้า
พันปลาตั้งโกอันละ10 บาท โอ้โหนี่แป้งเหนียวมาก <laughs> คว่ำรอเลยกว่า
ประกอบ
จะออกมา ทอดกันใหม่ๆฮะ
ทอดกันใหม่
เอาน้ำเต้าหู้ไม่ใส่เครื่องหวานน้อย3 ถุงฮะ
ค่ะ
นี่
31เท่าไหร่ดีเอาเท่าไหร่ดี31เท่าไหร่ดี
มองหน้าสาม
ถามว่า31เอาเท่าไหร่ดี
แค่นี้ไม่พอมั้ง
แล้วอันนู้นมีน้ำตาลทรายแดงด้วยนะฮะ
น้ำตาลทรายแดงน้ำขิงค่ะ
อ๋อเป็นน้ำขิง
500คูณ5
จริงอ่ะเดี๋ยวจัดไป
นี่ครับ
จัดไป
อันนี้แป้งยังไม่ออกจากหม้อดีเลย
ได้ไม่ได้ จริงนะเดี๋ยวจัดไป
นี่ครับ เต้าหู้3แล้วเอาน้ำขิงให้ถุงหนึ่งครับ
น้ำเต้าหู้หวานหวาน2ถุงจ้ะ
ฮะ
10 บาท
ใช่จ้ะใช่จ้ะ น้ำขิงมา2ถุงเลยก็ได้รวมเป็น5ถุง ไอ้นี่ขายยังไงนะฮะ
ค่ะตัวละ2 บาทค่ะ
ตัวละ2 บาทเอาให้10 ตัวแล้วกัน เอาให้10 ตัวจะได้ลงตัว
ไม่ใช่
แล้วนี่ฮะนี่ ปลาต้องโกพันไส้กรอก <laughs> น้ำเต้าหู้น้ำขิงก็มาใหม่ๆเลยอันนี้หม้อนี้เห็นน้องผู้หญิงเขายกมาตอนนี้ผมเดินมาตอนแรก <laughs> ใส่รถเข็นยกมา น้ำขิง น้ำเต้าหู้นี่มากับรถเข็น ของผมเท่าไหร่จ๊ะ รวมของผมเท่าไหร่
55ค่ะ
55เดี๋ยวตังใจเขากันครับผมทั้งหมด55 บาทเนี่ย ทอนมาเรียบร้อย ร้านนี้ก็พิกัดอยู่ตรงไหนอะ น้องจ๊ะตรงนี้ศาล อะไรจ๊ะปึงเถากงป่ะ อันนี้ศาลอะไร
ศาลเจ้าพ่อแก้วค่ะ
อ๋อศาลเจ้าพ่อแก้วนี่ฮะพิกัดก็อยู่ตรงใกล้ศาลเจ้าพ่อแก้วฮะ นี่ที่ผมจอดรถฝากเจ้าพ่อแก้วไว้ <laughs> ไปครับไปครับ กลับที่พัก กลับที่พักครับเดี๋ยวไปปลุกครูตั๊กกับพี่โดโด้ นะครับกราบนมัสการ จากข้างนอกศาลเจ้าพ่อแก้วครับ มูลนิธิแก้วคุ้มครอง อำเภอบางมูลนาค นี่ครับศาลเจ้าพ่อแก้ว ฝากรถท่านไว้ตั้งแต่เช้าแล้ว ครับไปเจอกัน ที่พักเลยครับ เพื่อนๆกลับถึงบ้านครูตั๊กพี่โดแต่งตัวรอครับ
ไม่ใช่ไม่
นี่
พี่โดทำโทษคุณแม่ใช่ไหมเมื่อกี้คุณแม่เทพี่โดหยิก
ไม่ได้
นะ
คุณแม่ทำน้ำอะไรหก น้ำอะไร น้ำเต้าหู้หก
ต้องบางโก
นี่ฮะเพื่อนๆกลับจากตลาดเช้า นี่ เราก็เอาอุปกรณ์ที่ประจำรถนะฮะมีจานกระดาษใช้เป็นประโยชน์ละ
นะ
ซื้อมาตั้งนานแล้วไม่ได้ใช้ ปลาท่องโก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดีครับ
โอเค
นี่ครับข้าวเหนียว
นะ
ข้าวเหนียวหมู เว้ยเฮ้ย โจ๊กเจ๊อะไรนะ <laughs> จำชื่อเจ๊ไม่ได้เจ้าดัง2 ล้านวิวอ่ะอันนี้ซื้อมาตั้งแต่เมื่อตลาดเย็นนะแล้วก็น้ำเต้าหู้ หน้า ศาล นี่ครับ ชิมครับเพื่อน
ว่า
หวานน้อย ชอบ
วาง ต้องรู้จักการวางแผน
ครับวางแผนครับ วางไปครับ
เป็นไงล่ะ
<laughs>
คำฮิต
ของพี่โดโด้
ของพี่โดโด้ต้องรู้จักการวางแผน ปลาท่องโกเอาคุณแม่นั่ง
ไม่กิน
ก็เพื่อนๆครับ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไป ก็ซื้อมาครูตั๊กกับพี่โดโด้เขาอยากนอน ต่อ วันนี้ก็เป็นวันที่เราเดินทางกลับแล้วนะฮะพรุ่งนี้
สบายสบาย
ทำงานกันเต็มที่ แต่ว่า เราก็ยังจะต้องมีทริปเที่ยวไปไม่กลับบ้านต่อไปอีกนะครับเพื่อนๆครับ โดยเฉพาะที่นี่ พิจิตรบางมูลนาค ยังมีอะไรน่าค้นหาอีกเยอะครับเพื่อนๆครับ เราจะต้องกลับมาที่นี่อีกเพื่อทำคอนเทนต์ ให้เพื่อนๆได้เห็น
ที่พักสวยมาก บรรยากาศร่มรื่นมีท้องไร่ท้องนา
นะแต่เวลาเราน้อยเรามาได้แค่นี้ แล้วก็ ร้าน ตือฮวนผมนึกว่าเขาขายตอนเช้าขายตอนบ่ายอ่ะ ถามคนในตลาดก็บอกบางทีบอกบ่ายโมงบางคนก็บอกว่า นู่นน่ะ กว่าจะขายก็เราอาจจะไม่มีเวลาพอนะฮะ
ครับ
ขอเป็นทริปต่อไปนะถ้ามาบางมูลนาคก็จะ
ข้าวเหนียว
มา
ข้าวเหนียวอะไร
ที่พักที่นี่อีกแน่นอนฮะเพราะบรรยากาศดีสถานที่สวยงาม เดี๋ยวปิดคลิปแล้วเดี๋ยวพาเพื่อนๆเดินชมบรรยากาศนะครับอ่ะกูตั๊กพี่โด
สวัสดีค่ะ
ไปก่อนนะครับ
ครับ
ชิมข้าวเหนียวอันนี้
ดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบายจิ้มอันนี้ฮะ นี่ครับ อาหารเช้าของชาวบางมูลนาค พิจิตรครับ อร่อย แซ่บ โอเคครับ ไปก่อนครับ ถ้าชอบอย่าลืม กด Subscribe กด
กดไลค์กดแชร์ให้ดูไปด้วยหน่อยนะครับ
เจอกัน
แล้วเจอกันเดี๋ยวไปครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย